ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนตรงนี้เรียกได้ว่าภพเรือนของราศีมีนคือภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จ และอังคารณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งที่ดีที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ของชาวราศีกรกฎอีกด้วย และยังเป็นจุลจักรตามตำแหน่งอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารของคุณอยู่ในจุดที่แข็งแรง แถมยังอยู่ในภพที่ดีอย่างภพสุภะซึ่งถือว่าเป็นภพความสำเร็จในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตด้านการงานของคุณ ยังเป็นจุดจังหวะที่ลงตัว มีความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ หรือการงานมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นตามเป้าหมายของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่านะครับมีดาวพระราหูอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ ก็อาจจะเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่ามีความอึดอัดนิดนึง หรืออาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาก่อน มาให้คุณต้องฝ่าฟันหน่อย มาให้คุณต้องต่อสู้สักนิดนึง แต่สุดท้ายทุกๆ อุปสรรคและทุกๆปัญหา คุณก็จะสามารถแก้ไขทุกๆเหตุการณ์ต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานของคุณนั้นยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าขับเคลื่อนชีวิตได้ดีมากๆเพราะเป็นจุลจักรและแถมอุดมเกณฑ์เกิดขึ้นแถมยังอยู่ในภพสุภะนั่นเองทำให้นะครับในเรื่องราวของการสำเร็จในเรื่องของการงานในสิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับชาวราศีมิถุนอยู่ในเดือนนี้พฤษภาคมถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับในเรื่องการงานก็ถือว่าดีแล้วการเงินก็ถือว่ายังขับเคลื่อนและก็ประสบความสำเร็จได้ดีอีกด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นนะครับเมื่อย้อนกลับมาดูในเรือนการงานของคุณนะครับก็คือณเรือนของเมษตรงนี้ก็ยังปรากฏว่ามีดาวพระอาทิตย์อยู่เคียงข้างคุณอยู่แบบนี้หรืออยู่ในเรือนของคุณแบบนี้เท่ากับว่ามาจากดาวพระอาทิตย์พระอาทิตย์มาจากการเงินซึ่งถือว่าอาทิตย์นะครับมาจากเงินเงินอยู่ในงานแบบนี้เท่ากับว่าทุกๆสิ่งที่คุณลงทุนไปลงแรงไปจะไม่เสียเปล่านะครับเพราะมันจะสามารถสร้างสรรค์ในเรื่องราวของการเงินให้เกิดขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นอาทิตย์อยู่ในเรือนการงานนะครับยังติดตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกด้วยมหาอุดจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญในลักษณะของการขับเคลื่อนในลักษณะที่จะทำให้คุณเองมีรูปแบบของชีวิตในตำแหน่งที่เติบโตขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นใครคาดหวังอะไรหรือตำแหน่งอะไรก็สามารถไต่เต้าไปถึงจุดตำแหน่งตรงนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวชีวิตใหม่ๆการเติบโตในเส้นทางใหม่ๆการสมัครงานใหม่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวศุกร์เองก็ยังอยู่ในเรือนการงานอีกด้วยนะครับดาวศุกร์นะครับมาจากภพเรือนที่เรียกว่าเป็นลาภะ ลาภะมาอยู่ในเรือนของเมษนะครับแถมติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์แบบนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานยังมีรูปแบบของความโชคดีอยู่ยังมีเรื่องราวของการที่จะได้อะไรฟลุกๆเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้นับว่าเป็นจุดจังหวะที่การงานของคุณมีการเติบโตและก็ความก้าวหน้าเกิดขึ้นเป็นอย่างดีนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นก็คือดาวอาทิตย์การที่ดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณอยู่ในเรือนเมษนะครับจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดเพราะฉะนั้นคำว่ามหาอุดเปรียบเสมือนกับเงินก้อนเยอะเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินจำนวนมากเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเกิดใครนะครับชาวราศีกรกฎคนไหนคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตหรือเป้าหมายเกี่ยวกับการเงินแล้วล่ะก็ถือว่าคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเอง เพราะมันเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวอาทิตย์ดาวการเงินได้ตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุดในจักรราศีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนใหญ่ที่คุณคาดหวังอยู่จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับเกิดขึ้นนั่นเองและแถมนะครับดาวการเงินยังอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าดาวศุกร์มาจากภพเรือนของลาภะลาภะคือเรื่องราวของโชคลาภแถมดาวศุกร์ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ก็ยังเป็นลักษณะการเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันและแถมเป็นการเงินที่ฟลุกๆตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ 14 พฤษภาคมในเวลา 19:54 น.ดาวอาทิตย์ของคุณจะโยกย้ายหลุดจากเรือนของเมษหลุดจากความเป็นมหาอุดแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภซึ่งถือว่ายังดีอยู่เพราะอาทิตย์ยังติดตำแหน่งของอุจจาภิมุขอยู่แถมยังอยู่ในเรือนพฤษภซึ่งถือว่าเรือนพฤษภยังเป็นเรือนของโชคลาภอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยังมีเรื่องราวของการเงินที่ขับเคลื่อนไปได้แบบฟลุกๆการเงินที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะได้ลามาแบบฟลุกๆหรือได้มาแบบง่ายดายก็ถือว่ายังมีลุ้นให้กับคุณได้อยู่ตลอดนั่นเองโดยเฉพาะนะครับหลังจากที่ดาวศุกร์ของคุณจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเกิดขึ้นในวันที่ 21 พฤษภาคมในเวลา 14:24 น.ศุกร์จะทำการโยกย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของพฤษภหลุดก่อนหน้านี้ที่เป็นตำแหน่งประนะครับและก็มาอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงเข้มแข็งแบบตำแหน่งเกษตรแบบนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าลาภะโชคลาภแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับแรงกระตุ้นที่จะทำให้คุณเองชาวราศีพฤษภจะมีจุดของการที่จะได้รับอะไรแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสนะครับซึ่งถือว่ามาจากภพสุภะภพสุภะมาอยู่ในเรือนลาภะสุภะลาภะก็เท่ากับว่าจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับชาวราศีกรกฎเองจะหยิบจับหรือทำอะไรก็คล่องมือกันไปหมดเลยทีเดียวครับและแถมพฤหัสยังได้แรงกระตุ้นจากดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นคู่มิตรกันอยู่ก็ยังเป็นลักษณะของการเกื้อกูลให้คุณได้เจอกับอะไรฟลุกๆกับเขาได้มากกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีกรกฎก็ว่าได้เลยทีเดียวที่การเงินของคุณจะได้รับอะไรมาแบบฟลุกๆความโชคดีจะบังเกิดนะครับให้กับคุณเกิดขึ้นกับเขาได้แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินฟลุกๆนะครับหรือรายได้ที่เพิ่มผลคูณทวีหรือช่องทางการหารายได้ใหม่ๆถือว่าในเดือนพฤษภาคมเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆในการที่คุณจะต้องอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับฉะนั้นใครที่มีลู่ทางใครที่ต้องมีโอกาสในการหาช่องทางการเงินแล้วก็ต้องลุยให้เต็มที่เพราะการงานก็สำเร็จแล้วการเงินก็ยังเป็นลู่ทางที่สำเร็จได้อีกเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกรกฎก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะเท่ากับว่าความรักอาจจะอยู่ในจุดของการที่คุณอาจจะไม่ค่อยโฟกัสกับมันสักเท่าไหร่เพราะดูแล้วนะครับในเรื่องราวของความสำเร็จของชาวราศีกรกฎถือว่าโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงินก็ถือว่าคล่องมือมากๆคล่องตัวมากๆกันเลยทีเดียวมันก็เลยอาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎไม่ได้ไปโฟกัสหรือไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นั่นเองเพราะฉะนั้นคนโสดก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณก็ยังพึงพอใจในความโสดของคุณอยู่ไม่ได้คิดจะหาหรือไม่ได้คิดจะไขว่คว้าเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะครับเพราะจะบอกว่าต่อให้คุณไขว่คว้าก็อาจจะได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนที่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าไม่ได้ไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของรักมากนักถึงแม้อาจจะมีความรักที่จืดชืดจืดจางคุณก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนั่นเองครับแต่เนื่องจากว่านะครับดาวพระเกตอยู่เคียงข้างกันกับดาวเสาร์มันก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นสักนิดนึงที่จะทำให้คุณเองก็อาจจะมีสภาวะจิตใจที่อาจจะดูน้อยๆนิดนึงเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นกับเขาได้สำหรับในเดือนนี้เช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไรใหญ่โตมากนักเพราะในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ยังมีความคืบหน้ายังมีความก้าวหน้าให้คุณโฟกัสหรือให้คุณไปมองหานะครับในสิ่งอื่นๆเกี่ยวกับความสำเร็จคุณมากกว่านั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆในการที่ชาวราศีกรกฎจะมีจุดของการที่ลงตัวกันทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการลงตัวในเรื่องของการงานไม่ว่าการจะลงตัวของการเงินอาจจะเป็นในการที่จะไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรักก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นความทุกข์อะไรใหญ่โตเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะของโอกาสทองของคุณกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องการเงินแหละครับที่ถือว่าโดดเด่นเป็นที่หนึ่งกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ฉะนั้นนะครับก็ถือว่าต้องไปรีบไขว่คว้าในเรื่องการเงินซะเพราะโอกาสชีวิตของคุณในทิศทางที่ดีๆในทิศทางที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินนั้นมาถึงคุณแล้วนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ